หลังจากเคลียร์บัญชีเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อดีไหมคะแล้วไง
เอาจริงๆนะผมยังไม่เคยไปทำกิจกรรม
อือฮึ
adventure ในเมืองเลยให้ตายเถอะย่าปีนเขามาตลอด2 เดือนที่อยู่ที่นี่เนี่ย
หรือว่าเราจะไปซื้อจักรยานคนละคันแล้วก็ขับไปเที่ยว
ฉันมีจักรยาน
ก็รู้แต่ว่ามันมีครบทุกคนหรือเปล่านะฉันก็อยากปั่น
เป็น
ฉันมีอยู่
อยู่
มีครบทุกคน
ห้าคัน
โอ้โหคนพ่อคนแม่มึงนี่เอาไปทำอะไร5
บอกเลยว่าครบ
คันนะมึงคนเดียวนะแล้วแต่ละคันไม่เหมือนกันหรอกก็2 ล้อหมดอ๋อต่างกันที่แบบอันนี้เอาไปขี่ขึ้น
ใช่
ใช่
เขาเอาไปขี่ตอแหละเอา
ใช่ใช่
มี
ไปขี่อย่างเงี้ยหรอไว้
ใช่ใช่ถ้าบอสขี่คันไหนบอสก็ดูตอแหลหมดทุกคันนั่นแหละ
นี่คือคำชมใช่ไหมเนี่ย
มึงจะเอาบอลอัดหน้าเบิ้งบัสคูแล้วมึงจะย่างปลาอีกนานไหมเนี่ย
อย่างเช่น
ว้ายแต่มันจะหมด
คนกันเองถึงไหม
มันสะดุดแล้วมันสะดุดแล้วถึงสิถึงไอ้ทางลัด
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
ทางลัดก่อน ฉันไม่ได้เร่งฉันไม่ได้เร่ง
ไม่ไม่กูว่าไม่ถึงแน่
ถึงนะ
โอ้โห
มันแค่แบบไอ้สวยคิดมากนะคุณนะคะ น้ำมันหมดค่ะ
ผมงงกับธีมอะขึ้นเขาแล้วแต่ชุดออกกำลังกายไปเลย
ว้ายว้ายปั่นไม่หยุดคืออะไร ทำไมมันปั่นในข้างหน้าอย่างเงี้ยมันเร่งได้ด้วยเหรอกูไม่เคยถามยาอีดอกเข้าร้านไปเลยอีดอก
ไป
ไหวมันยังไม่เคยขี่จักรยานขึ้นเขานี่ ไปแล้วกะลีเห็นหีกูไหมไปอีแก อู้นี่สวยสับมงไม่ไหวแล้ว ระเบียบฉันกลัวฉันขี่ตรงนี้ดีกว่าฉันเข้าเลนก่อนฉันขี่ไม่ค่อยเก่งเลยฉันกลัว
ไป
อู้ฉันก็โดดได้เหมือนกันนะก็คุณ
ทางโน้นทางโน้น เออ
ว้าย
ได้ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย ลำบากที่ผายเลยอีสัตว์ช่วยด้วยจะตายไปที่อีดอกแคบเกินอีสัตว์ช่วยด้วยขี่ขึ้นไม่ได้ โอ๊ยลำบากอีดอก อุ้ยอีกาโดดไปสิ ช่วยกูเถอะกูเหนื่อยมากเอาดีนะอีนั่นก็ขับเก่งเกินอีดอก
ไหวไหมนะคุณออเรนจ์
พยายามอยู่ค่ะ ฉันต้องพักกินน้ำก่อนแต่ทำไมเขาขี่กันไวจังเลย
โอเค เขากันช่ำนะเขาขึ้นกันบ่อยไง
โอ๊ย
เสือน้อยหิวครับไม่ไหวแล้ว
ใส่ขาสั้นก็ขนาดนี้ลมโกกเย็นเลยไหมล่ะจ๊ะ
น้องก็มันถนัดสุดไง
ตาย
แสดงว่าวันนี้เพื่อนก็ถ่ายรูปให้ได้นี่รูปคู่เนี่ยกูก็กลัว เดะ อ๋อ ของใครอะเดี๋ยวว้าย อ้าวจักรยานใครอะจักรยานใคร
เราจะกลับยังไง
อีดอก
คุณ
อี
ไม่เป็นไรผมพอเดินไหวอยู่นะเออเออ
แล้วมึงจอดยังไงล่ะอีแก
ไงอ่ะ
ว้ายอย่านะ
เฮ้ย
อย่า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 
อย่าลงจักรยานดีกว่า
อย่าลงจักรยานดีกว่า
หาทำเนาะดอกแต่ก็คือมันสวยนะตั้งแคมป์ข้างบนนะสวยสวย
อ้วนช้าอ้วน
ก็ขี่ดูวิวด้วยไงข้างล่างสวยมากเลย
มีอะไรสวยมากกว่าหน้าเธออีกเหรอถามจริง
ก็วิวข้างล่างไงอันนี้ก็ทางลงแล้วใช่ปะใช่ปะเนี่ย
ว้ายอีสัตว์ถ้าจะลงก็ลงเถอะ
ทางลงทางลงทางลงอันนั้นคือทางลง
เดี๋ยวนะอันนี้ทางลงใช่ไหมอ่ะ
มันคือทางลงใช่
มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ ใครเริ่มก่อนนี้
ไทนี่ลงไป
ฉันเหรอ
ทางลง
ใช่
ผมไปให้ก็ได้น่ะ
มันเป็นทางลงนะ
โอ้โอ้ตายแล้วพวกเธอต้อง
ไทนี่เธอจะ
ค่อย
อ๋อ
ว้ายว้ายมึง spin เองมัน spin เองมัน spin ใหญ่เลยว้าย เบรกไม่ได้อีชิบหายมึง เอ้ยอีกาอีเหี้ยอีเหี้ยอีกาอีเหี้ย อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ยตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง มีคนตาย
ๆเฮ้ยเพื่อนเธอลงไปแล้วอ่ะ
มีคนตาย
เฮ้ย
ใครเป็นอะไรอ่ะคุณออเรนจ์
น่าจะเป็นเทนโนไม่เบรกแล้วก็น่าจะฉลับลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
โอ้โห
อ่าถ้าเมื่อกี้ฉันไม่ตาฝาด เออคือฉันจะบอกว่าถ้าเมื่อกี้ฉันไม่ฉันเห็นคุณคิมตกลงไปแล้วนะ
สองคนเลยเหรอวันนี้เห็นเทนโนลงไปหนึ่งอ่ะ คิมก็ไปเหรอ
อ่าถ้าฉันไม่ตาฝาดนะคะเห็นลงไปหาส่วนคุณเทนโดกำลังเดินมาก็คุณคิมเขาตกลงไปแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ หมายถึงว่าล
ลงไปในเหวน่ะข้างหน้าน่ะ
อะ โทรซิมี
ใครกระแทกกูไม่ได้กระแทกเลย
สัญญาณไหม
แล้วตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย
เออ ฮัลโหลแล้ว แล้วพวกคุณอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะยังบอกว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าอยู่ข้างล่างเหรอ
ตกลง ตกลงมาข้างล่างข้างล่างเหวน่ะเหรอแล้วที่มาเทโดนี่กูเอาจักรยานไปทิ้งสองคันแล้วนั้นดีไม่ทิ้งชีวิตด้วยนะ
อย่ารอดเหรอมึงรอดเหรอ
เอ อคืออยู่ตรงเหวเลยใช่ไหมอ่ะ ตับสามสาม
กูกลัวแล้วก็ speed ลงไปแกล้งๆแต่ว่ามันพุ่งไปเลยมึงขาลงอ่ะมันไม่มีเบรกมันเบรกไม่ได้มันพุ่งไปอย่างเดียวเลยแล้วกูพยายามแบบคองประคองตัวเองทางให้มันแบบว่าอยู่ในกรอบอะเส้นอะไม่งั้นกูร่วงไปตายแน่เลย อ๋อกูจะขำแป๊บนึงอีดอก
แต่ว่าโซอี้บอกว่าลงไปข้างล่างใช่ไหมอ่ะ
อ่าใช่ค่ะถ้าเกิดว่าฉันตาไม่ฝาดจริงๆนะเพราะว่าฉันเห็นอยู่ดีก็พุ่งหล่นลงแล้วนะ
หมายถึงว่าจากนู่นแล้วก็ฟิวลงมานี่น่ะเหรอ
ข้างบนลงเลยเหรอ
อ่า ใช่ค่ะ
อืมอ่ะเราลงไปข้างล่างกันก่อนดีกว่าเราเอาคนที่ยัง
กูพยายามทรงตัวอยู่ กูว่ากูไม่รีบขับนะตอนขาลงมันน่ากลัวจริงอีดอกขาลงก็สนุกเกินอยากกอไปดูตอนนั้นจังเลย